สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวชีวิตติดมูวันนี้ดร.แพรนะคะจะมามูเกี่ยวกับองค์เทพนะคะซึ่งเป็นองค์เทพที่ global มากเลยก็คือว่า ทั่วโลกเนี่ยบูชาและนับถือกันเป็นส่วนใหญ่แม้แต่ในประเทศไทยเองก็นิยมนับถือและบูชานะคะได้แก่องค์พระพิฆเนศและก็องค์พระแม่ลักษมีนะคะซึ่งดร.แพรเนี่ยจะมาแนะนำว่าทำไมถึงต้องบูชาสององค์นี้พร้อมๆกันนะคะแล้วจะมีเคล็ดลับอย่างไรในการบูชาท่านนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามว่าการบูชาท่านเนี่ยนะคะจะมีลักษณะในการถวายเครื่องสักการะแท่นประดิษฐานแล้วก็สิ่งที่ท่านโปรดปรานแล้วก็ท่านจะประทานพรให้กับผู้ที่มีลักษณะอย่างไร องค์พระพิฆเนศนะคะเป็นที่ทราบกันดีว่าท่านได้รับฉายาว่าเทพแห่งความสำเร็จขจัดอุปสรรคทั้งปวงตลอดจนเป็นเทพแห่งวิชาการและศาสตร์และศิลป์ต่างๆนะคะจุดเริ่มต้นเนี่ยที่ดร.แพรบูชาท่านนะคะก็คือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ คือได้ยินชื่อเสียงของวัดสมานรัตนารามและตอนนั้นกำลังเรียนปริญญาเอกนะคะแล้วก็ทำเกี่ยวกับงานวิจัยซึ่งมันอยู่ในระยะที่ตันมากแล้วคาดว่าจะไม่สำเร็จก็เลยตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าสามารถทำสำเร็จได้นะคะจะไปกราบสักการะท่านที่วัดสมานรัตนารามและจะบูชาองค์เสมือนของท่านมาไว้ที่บ้านนะคะที่เห็นข้างหน้านี้นะคะก็คือองค์พระพิฆเนศปางเสวยสุขตามที่ได้เรียนไปแล้วว่า พรที่ขอไปเนี่ยประสบความสำเร็จจึงได้เช่าบูชาท่านมานะคะเอามาตั้งไว้ที่บ้านเพื่อกราบสักการะขอพรในการทำงานให้ประสบความสำเร็จซึ่งทุกครั้งที่เกิดปัญหาเกี่ยวกับการทำงานนะคะก็จะขอองค์ท่านขจัดอุปสรรคแล้วก็สำเร็จตามปรารถนาทุกครั้งไปเลยค่ะนะคะต่อมานะคะองค์ต่อมาที่ไปเห็นอีกเพจหนึ่งซึ่งเป็นองค์พระพิฆเนศเศรษฐีปางน้ำล้นเห็นแวบแรกก็ปิ๊งเลยค่ะนะคะซึ่งเนื่องจากว่ามีความสวยงามมากแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นอองค์ท่านที่มีเพชรพลอยแบบนี้นะคะองค์เดิมของท่านจะเป็นแค่เหมือนปัดทองสำริดนะคะทีนี้ก็เกิด การขอพรอีกเช่นเดียวกันค่ะก็คือว่าตอนที่ทำตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะก็จะเป็นอะไรที่ถ้าคนในวงการวิชาการทางด้านอาจารย์จะทราบกันดีว่าเป็นอะไรที่ทำค่อนข้างยากนะคะก็จะหาที่พึ่งทางใจนะคะก็เลยขออนุญาต ขอพรจากท่านนะคะว่าถ้าสำเร็จคือได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์โดยที่ไม่ต้องแก้ไขใดๆทั้งสิ้นก็จะนำองค์ท่านนะคะไปประดับเพชรพลอยซึ่งเนื่องจากว่าไปเจอร้านอยู่ร้านหนึ่งนะคะเป็นร้านที่มีฝีมือมากเลยในการประดับเพชรพลอยแล้วก็ทำตามสีที่เรากำหนดก็คือร้านบารมีเด็คคอร์นะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดความสำเร็จ ขึ้นมานะคะ ก็คือได้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ก็เลยนำองค์ท่านไปนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยองค์เนี้ยที่เห็นในที่เห็นที่ดร.แพรถืออยู่เนี่ยจะมีอยู่สององค์นะคะ ในองค์หนึ่งเนี่ยก็จะประประประดิษฐานไว้ที่บ้านนะคะ ส่วนอีกองค์หนึ่งเนี่ยก็จะประดิษฐานไว้ที่ห้องทำงานนะคะ จะแตกต่างกันตรงที่เพชรค่ะ ถ้าเพชรองค์ที่อยู่ที่บ้านจะเป็นเพชรสีแดงนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเพชรพลอยหรือสีเครื่องนุ่งห่มของท่านเนี่ยจะเป็นสีที่เกี่ยวกับ วันเดือนปีเกิด แล้วก็เกี่ยวกับปีนักษัตรที่ถูกโฉลกกับดร.แพรนะคะส่วนองค์ต่อมานะคะที่เอามาบูชาคู่กับองค์พระพิฆเนศก็คือองค์พระแม่ลักษมีนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยได้รับฉายาเลยว่าเป็นเทพีแห่งความสิริมงคลนะคะ เนื่องจากว่าท่านจะประทานความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็ความรักที่สมบูรณ์แบบแก่ผู้ที่ขอพรกับท่านนะคะ ทั้งนี้ทำไมท่านถึงมีความรักที่สมบูรณ์แบบ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยเป็นพระมเหสีของพระวิษณุนะคะ แล้วก็ในแต่ละทุกชาติทุกปางนะคะ ซึ่งพระวิษณุจะอวตารเป็น เป็นพระนารายณ์หรือเป็นอะไรก็ตาม ท่านก็จะเกิดเป็นคู่บุญของพระวิษณุตลอดไป ท่านจึงได้พรตัวนี้นะคะ ไม่ว่าใครจะไปขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ย ท่านก็จะประทานพรให้ อีกสิ่งหนึ่งนะคะสำหรับคนที่บูชาเนี่ยก็คือพระแม่เนี่ยจะมีลักษณะอ่อนหวานอ่อนโยน พูดจาไพเราะ และมีพระวรกายที่สวยงามนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราบูชาท่านเนี่ยนะคะ เราก็จะมีลักษณะจิตใจอ่อนโยน แล้วก็มีลักษณะดูแลร่างกายของตัวเองให้สวยงามอยู่เสมอตามที่พระแม่ที่เราเห็นอยู่นะคะ ทีนี้นะคะจะมาพูดถึงที่ประดิษฐานของท่านนะคะ เวลาเราจัดที่ประดิษฐานของท่านที่บ้านเนี่ยควรจะเป็นชั้นหรือหิ้งที่มีความสะอาด เพราะพระแม่เคยทรงตรัสไว้ว่าสิ่งที่ท่านจะประทับนั้นจะต้องเป็นสถานที่ที่สะอาด ถ้าเป็นสถานที่สกปรกท่านจะไม่พึงประสงค์และจะไม่ประดิษฐานณที่นั่นนะคะ แต่ก่อนจะวางท่านนั้นในแท่นนั้นควรจะปูด้วยผ้าสีแดงหรือผ้าสีเหลืองนะคะ อันนี้ที่เห็นข้างหน้านี้นะคะ ก็เป็นสีที่นิยมก็คือสีแดง เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ หรือองค์พระแม่ลักษมี ท่านจะชอบสีแดงหรือสีชมพูนะคะ แล้วก็ผ้าผืนนี้นะคะ เป็นผ้าที่ลงอักขระยันต์ที่เขียนตัวโอมไว้ด้วยนะคะ ส่วนอีกองค์หนึ่งนะคะ อันนี้ได้มาจากเพื่อน เนื่องจากว่าพอดีเพื่อนเนี่ยค่ะไปซื้อบ้าน แล้วก็บ้านหลังนั้นเนี่ยได้ทิ้งองค์พระพิฆเนศองค์นี้ไว้นะคะ ตรงนี้ที่อยากจะพูดเป็นไฮไลท์ก็คือว่าไม่ว่าพระพิฆเนศองค์ไหนเนี่ยนะคะ ที่คนอื่นเขาให้เรามาหรือว่าคนอื่นเขาไม่สักการะแล้วเนี่ย แต่เราเนี่ยนำท่านมาดูแลอย่างดี ด้วยความศรัทธาความจงรักภักดีด้วยใจจริงนะคะ ท่านก็จะประทานพรให้เราสำเร็จตามที่เราปรารถนาเลยค่ะ ทีนี้นะคะจะมากล่าวถึงเครื่องสักการะบูชาที่เราควรจะสักการะท่านเป็นประจำหรืออย่างน้อยทุกวันพระนะคะ อันนี้คือโตกนะคะ เป็นโตกที่มีแก้วน้ำสามใบนะคะ โดยใบที่หนึ่งนะคะ จะใส่น้ำดื่มสะอาดที่เปิดจากขวดใหม่นะคะ ใบที่สองนะคะ ท่านจะโปรดปรานน้ำแดงนะคะ เพราะว่าท่านจะโปรดปรานของหวานทั้งสองพระองค์เลย และใบที่สามนะคะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นองค์พระพิฆเนศกับพระแม่ลักษมี ท่านจะโปรดนมสดนะคะ อันนี้เราสามารถถวายได้ทุกวันหรืออย่างน้อยนะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็ถวายในทุกๆวันพระนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราเอง และอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ องค์เทพท่านจะชอบเครื่องหอมค่ะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทียนหอมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยคน ทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าการสื่อถึงองค์เทพเนี่ยเราจะใช้กลิ่นนะคะ หรือความหอมในการสื่อถึงท่าน ไม่ว่าเราจะขอพรใดๆ หรือการเล่าเกี่ยวกับเรื่องในชีวิตประจำวันว่าเราติดขัดและให้ท่านช่วยเหลืออะไรเรานะคะ เราก็จะสื่อกับท่านด้วยกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นที่ท่านโปรดปรานมากที่สุดก็จะเป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ อย่างอันนี้ก็จะเป็นกระปุกที่เป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ ส่วนที่เห็นในโตกตรงนี้นะคะ ก็จะมีหลายกลิ่นเลยนะคะ ซึ่งบางกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นมะฮอกกานีนะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นไม้แก่นจันทร์นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ถ้า เพื่อนๆชาวชีวิตติดมูเนี่ยอยากจะประพรมให้ท่านเนี่ยก็สามารถที่จะฉีด น้ำหอมให้ท่านได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหอม น้ำหอมไทยที่มีกลิ่นเป็นไม้จันทร์ท่านก็โปรดปรานเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากก่อนจะปิดคลิปนี้นะคะ ก็คือว่า ท่านทั้งสองพระองค์เนี่ยนะคะจะให้พรกับผู้ที่ประพฤติดีอยู่ในศีลห้าและทำความดีเพื่อตัวเองและประโยชน์กับส่วนรวม ตลอดจนเคล็ดลับอันสูงสุดก็คือทำความดีกตัญญูต่อบิดามารดา โดยเฉพาะองค์พระพิฆเนศนะคะ ถ้าเราไปสถานเทวาลัยที่ใดที่หนึ่งนะคะ แล้วมีพระศิวะกับพระแม่อุมาเทวี ซึ่งเป็นพระบิดาและพระมารดาของท่านเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องสักการะพระศิวะกับพระแม่อุมาก่อน ก่อนที่จะมาสักการะท่าน ก็จะเป็นที่โปรดปรานของท่านค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเพจชีวิตติดมูหวังว่าท่านคงได้รับสาระดีๆเกี่ยวกับองค์เทพทั้งสองนะคะ ซึ่งถ้าบูชาพร้อมกันเนี่ยก็จะทำให้เกิดความสำเร็จและความมั่งคั่งร่ำรวยในหน้าที่การงานตลอดจนความรักที่สมบูรณ์แบบค่ะ วันนี้นะคะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ โปรดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ และในวันหน้าเราจะนำคลิปดีๆมาเสนอท่านในการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขอพรและประสบความสำเร็จอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ